สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี พบกับช่องของเจสซี่นะคะ วันนี้นะคะเจสซี่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการขอวีซ่าของออสเตรเลียนะคะ ตอนที่เขาเริ่มกันเลยนะ ตอนที่เจสซี่ขอวีซ่าออสเตรเลียเนี่ยก็ ตอนนั้นปี 2000 เท่าไหร่จำไม่ได้ 2018 มั้ง10 10ไม่17ก็18ประมาณเนี้ยเจสซี่ก็ลืม ตอนนั้นเจสซี่ยังทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะ แล้วก็เอกสารในการขอวีซ่าของออสเตรเลียนี่เจสซี่ใช้อยู่3ไม่ใช่3ใช้อยู่สี่ข้อมูลอะขอโทษนะคะอาจจะพูดติดขัดนิดนึงเพราะนี่เป็นคลิปแรกที่ได้มาพูดจริงๆ อาจจะตื่นเต้นนิดนึง อาจจะนึกอะไรไม่ออก คือถ้านึกอะไรออกก็จะพูดออกมาเลยนะคะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เจสซี่ใช้ statement ในการยื่นขอวีซ่า แล้วก็ใบลางาน แล้วก็ใบรับรองการทำงาน 3 อย่างนะคะ 4 อย่างก็คือแผนการท่องเที่ยว ซึ่งเจสจะขอจำแนกเป็น 4 ขั้นตอนนะคะไม่ใช่4ขั้นตอน 4อย่างนะคะ 1คือ statement เนี่ย เจสใช้ยื่นวีซ่าแค่ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็เจสก็ทำเดินบัญชีเนี่ย 1 เดือน อาทิตย์ละ 20,000 20,000 20,000 จนครบแปดเอ้ยจนครบ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือเวลาเนี่ยเจคือบริษัทเจเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทฝรั่งนะคะ มันก็เลยมีฟอร์มการลาเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เจก็เลยง่ายตรงนี้ แล้วก็สามก็คือใบรับรองการทำงาน ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เพราะว่าก็ได้เปรียบตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงที่เป็นภาษาอังกฤษให้เราอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะแปลหรือว่าอะไรอีก แล้วก็ใบเอขอนิดนึงค่ะ ตรงที่ใบรับรองการทำงานเนี่ย ของเจตอนนั้นเจใช้อ่ะมันจะมีฟอร์มตรงที่ว่า เราทำตำแหน่งอะไรทำตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนแล้ว แล้วก็บริษัทนี่เหมือนกับว่าแบบบริษัทนี่รับประกันว่าเป็นพนักงานของเราจริง ๆ อะไรเงี้ย แล้วก็สี่อย่างที่สี่ก็คือ แผนการท่องเที่ยว แผนการท่องเที่ยวของเจนเนี่ยคือทำแค่7วันนะคะทำยังไงก็ได้ให้คนที่รับวีซ่าที่เรายื่นไปแล้วเนี่ย เขาคิดว่าเรามาเที่ยวแค่7วันอยู่แล้วนะคะ ตรงเนี้ยสำคัญ คือไม่อยากให้ไปทำบอกว่าแผนการท่องเที่ยวเป็น10วัน15วันอย่างเงี้ยมันถือว่ามันเยอะไปนะคะ เอาแค่7วันก็พอ เพราะจะบอกว่าคุณมีเงินเยอะใช่ไหมที่จะมาเที่ยวประเทศเราเนี่ย คุณมีเงินเยอะขนาดเลยเหรอที่จะอยู่เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงขั้นตอนวิธีการขอวีซ่าค่ะ ตอนนั้น มันจะมีเว็บ การขอวีซ่าของออสเตรเลียอยู่แล้ว เราก็เข้าไปในเว็บของออสเตรเลียนะคะ ไม่ใช่เว็บนั่นแหละค่ะ เข้าไปใน เว็บขอวีซ่าของออสเตรเลียนะคะ แล้วเข้าไปทำ แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บเราก็กด submit แล้วก็จ่ายตังค์ไปแล้วเราก็ เข้าไปอีกเว็บหนึ่งคือเป็นเว็บของ VFS นะคะ เข้าไป จองการสแกนลายนิ้วมือของเราเรียกว่าทำ bio นะคะ พอหลังจากนั้นทำ bio เสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 5 วันนะคะวีซ่าของเจสก็ออกมาว่าวีซ่าเจสได้ 3 ปีนะคะ ซึ่งมันจะมีหลักๆเลยคือวีซ่าที่แบบ 3 เดือน 1 ปี 3 ปีค่ะแต่เจสโชคดีมากที่ได้ 3 ปีนะคะ แล้วก็ตอนที่เจสขอวีซ่าเนี่ย มันจะมีคำถามที่อยู่ ในช่องที่กรอกวีซ่าค่ะว่าทำไมเจถึงอยากจะมาเที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะ เจก็ให้ข้อมูลไปว่า มันจะเป็นวันเกิดเจสเนี่ยเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดเจสเนี่ย เจสก็เลยอยากจะให้ของขวัญ ตัวเองในการมาเที่ยวออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจก็คือเจตอบไปแค่นี้ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ว่า คุณอยากจะเข้าออกออสเตรเลียมากกว่าหนึ่งครั้งหรือเปล่า หมายถึงว่าแบบ เราอยากมาเที่ยวออสเตรเลียแบบ หลายๆครั้งใช่ไหมเยอะๆใช่ไหมอะไรเงี้ย เจก็ตอบว่าไม่ ฉันขอแค่ครั้งเดียว เข้าครั้งเดียว แต่ว่าพอได้ statement เอ้ยพอได้วีซ่าออกมาแล้วเจก็มาเที่ยวแค่สองครั้งเอ้ยมาสองครั้งแหละ ครั้งที่สองคือ เข้ามาทำงานเลย ไม่ออกอีกเลยนะคะ ตอนที่ หลังจากที่ว่าเจเข้ามาอยู่ที่นี่ละ เจก็ได้ไปทำงาน ที่ฟาร์มองุ่นนะทำงานที่ฟาร์มองุ่นก็ โอเคก็ถือว่าทำได้ไหมตอนแรกก็ทำไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาก็จะมีคนคอยสอนเราว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ทำไป มันก็เงินเดือนก็โอเคนะ ไม่ใช่เงินเดือน เงินราย week ก็โอเค ตอนนั้นเจ๊ทำได้อยู่ อาทิตย์นั้น800เหรียญนะคะ ถือว่าเยอะนะ เจ๊ก็ดีใจมากทำได้800เหรียญ โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆ800เหรียญ แล้วหลังจากนั้นมาเจ๊ก็ทำงาน เขาเรียกว่าอะไร หลายหลายงานขึ้นจากที่ทำองุ่นก็ไปทำเก็บเชอรี่ เก็บมะเขือ เก็บนู่นเก็บนี่ที่เขาพาไปทำนะคะ ก็ไปหมดเป็นงานเหมาบ้างงานชั่วโมงบ้างทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ อยู่ที่นี่มันดีกว่าเกาหลีตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องไปแบบ ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปวิ่งหนีตมหรือว่าอะไรเงี้ย ที่นี่เขาให้อิสระเราทำงาน แล้วอย่างงานที่เจ๊ทำเนี่ยก็คือเสีย tax เสียภาษีด้วย แล้วก็ เสียภาษีแล้วก็นายจ้างก็จ่ายซูเปอร์ให้ แล้วก็เจ๊เนี่ยตัวเจ๊ก็มี Medicare ซึ่งว่าเจ๊ไม่ได้ว่าภูมิใจที่จะพูดออกมาตรงนี้นะคะเพียงแต่ว่า มันก็โอเค มันก็ดีสำหรับเรา ในการที่เราใช้ชีวิตที่นี่ มันมีบัตรสวัสดิการต่างๆ ให้เราต่างๆ ว่าจะเป็นบัตรโรงพยาบาล บัตร Medicare เนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกมั่นใจในการใช้ชีวิตที่นี่มากๆ แล้วก็เจษไม่แนะนำนะที่แบบ มีคนมาโพสต์ว่า ทำงานออสเตรเลียเสีย 60,000 หรือ 80,000 อะไรเงี้ย ซึ่งเจษบอกว่า เจษมองว่าเราสามารถที่จะทำวีซ่าตัวนี้ได้เอง ทุกคนสามารถทำได้เองทำได้หมด คนไม่คิดว่าโอ้ยมันเป็นภาษาอังกฤษฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยวเจษทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะว่า how to วิธีการขอวีซ่าทำยังไงนะคะ เข้าไปศึกษาตรงนั้นเหมือนที่เจทำนะคะ เจไม่อยากให้คนไปเสียตังค์60,000 80,000อะไรเงี้ย ตอนที่เจอยู่เมืองไทย เจก็ รับยื่นวีซ่าท่องเที่ยวเหมือนกัน พอเจทำตรงนี้ได้ พอเจทำของเจได้เนี่ย เจก็มีความมั่นใจว่าเอ้ยเจสามารถทำให้คนอื่นได้เหมือนกัน เจก็ทำให้ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเจไม่ได้คิดแบบ60,000หรือ50,000เจคิดแค่3,000 บาท 3,000 บาทในการ ค่าทำให้เขา ไม่รวมค่า เขาเรียกว่าอะไร ค่าเสียวีซ่าของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่รวม นี่เป็นค่าบริการของเจเจคิดแค่3,000นะคะ แล้วก็ เจนึกไม่ออกอะถ้าใครมีคำถามหรือว่าอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เจจะเข้ามาตอบ เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีงานอยู่สองประเภทเนาะ เป็นงานเหมา แล้วก็งานชั่วโมง งานเหมาเนี่ยก็คือทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้น้อยเหมือนงานอาราไบที่เกาหลี แต่ว่า คนที่เจรู้จักเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเขาได้6,000นะสองผัวเมีย6,000เหรียญนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ งานเหมา อาทิตย์หนึ่งเขาก็ได้แสนกว่า เดือนหนึ่งเขาก็ได้400,000ถือว่าเยอะ แล้วก็ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเจนมาตอบนะคะ เอาไว้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเจนก็ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าต้องพูดอะไรอีก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ